วิธีการที่เป็นแม่บท ไม่มีอะไรใหม่ คือเริ่มต้นจากตรงที่ง่าย ที่คล่อง ที่รู้สึกมีความสุขก่อน แตะใจเบาๆ นุ่มๆ ทำแบบสบายๆ โดยไม่กังวล และไม่ลุ้น ทำเฉยๆ อย่าไปกดดัน ปล่อยใจเข้าไปตรงกลางอย่างสบายๆ แค่นี้เท่านั้น ให้หมั่นฝึกฝน และสังเกตการวางใจ ถ้าจับจุดได้ก็จะฉิว ต้องเรียนแบบเด็กๆ เรียนแบบยุวะ เรียนแบบเล่นๆ วิธีการที่เป็นแม่บท ก็คือ หยุด นิ่ง เบาสบาย และมีความบริสุทธิ์มากขึ้น มากขึ้น ไร้แรงกดดัน เหมือนนั่งอยู่ในอวกาศ ต้องไม่ไปกดดัน หรือลุ้น ถ้าจับหลักได้ ก็จะได้กันทุกๆคนเลย